ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ติดตามและรับชมคลิปบุคคลพาลุย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองที่สามแล้วทุกคนเลยในการอยู่ในป่านี่ก็ได้ มื้อนี้เราก็จะได้แยกย้ายกันไปหาลัดเช้า หาลัดเบิ่งหมูซะก่อนบุคคลก็ ติดตามไปชมกันว่าเราสิ พบมันหรือบ่นะ ตอนนี้เราก็พร้อมลุยแล้วไปติดตามไปชมกันเลย ทุกคนเลย โอ้ ผึ่งคออยู่ เห่าน้อยทุกคนเลย อันตรายเลยงูเนี่ย ตอนนี้ก็ช่วยแล้วทุกคนเลย นี่ก็จะได้เลาะมือสิก่อน เลาะไปนำหมู หัวหน้าดอนเพิ่นยิงมือคำวันนี่ ทางในกะผัดกองเพิ่นว่าเอามาไปไล่เอาวะ นี่ก็จะได้เลาะมือสิก่อนมีพบเลยทุกคนเลยมื้อนี้ก็ได้ หากินมื้อนี้มีมาเลยตอนเช้านี่ เห็นกระเหาะก็ไม่ได้ยิงมัน เพราะว่าจะยิงหมูนะ เลยได้ยิงกระเหาะก็ได้หมูกับเห็นนห้อย จักมันไปทั้งเลย นี่ก็ช่วยแต่ไปเลย คุมไห้เนี่ยมันปิดหมดเลย ตอนนี้ก็ได้มาฮอดที่พักแล้ว ทางทีมงานก็พงพังพงพังอยู่น่าจะมาครบก็แล้วเบิ่ง
เมื่อครบเลย พุทธาได้ไปหาขอเข้าเลย
เขาใช่ละ
ขอเข้านำทีมงานเขาแก้มาเลย
เขามาละ
มาแล้วจะอยู่หลายมือ
ฮะ
ขอเข้ามาโฮมเป็น
เออ
อยากอยู่ลายมือเด้
เริ่มมาเนี่ยบ่
โอ้ยบ่ได้ยัง พ่อกระหอกกะ ยังก็ถือลำโพงไปหั่นเด้ อันอยากยิงวัด ยิงออกวัด ดึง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 ขึ้นบูทูธเปิดแล้วเอาแล้ว มาจะหายแห้งจุ่มลงน้ำซะพระเลยทิมเลย
เออท่านของยาวอยู่พอบ่
อันที่สามนะ
พบบ่หมูพบหมูนะ
อันมาเมื่อเฮา
บ่พบ
แคมทางมันดุดกินเนื้อ
นี่นะ
มันดุดกินแม่นั่นกินเม็ดเจอดุดกิน
หารุ่นใหม่นี่ตั้งแม่แตงโมเพิ่นก็ มานไปแล้วนี่
มันอันมันแค้นได้กับจาน
มานชานแม่แตงโม
มวยพาวอนแหละก็
ฉันของมันก็ได้ตัวนึงเนาะ แกงเฮาก็เริ่มพดแล้วทุกคนเลย นี่ก็ยังสิได้เชื่อชาตินี่
เนี่ยเชื่อเขาเบอร์ละ เชื่อ
สารด้าน จะกับพ่อผ้ามาจากแมลง
งามเพิ่งงามมันอะไร
หม้อแกงเฮาก็พดแล้วทุกคนเลย
เว้ามัน
ชิมก่อน
แล้วได้
โอ้
แซ่บอยู่บ่ อ้าว
แซ่บวัน
คักละคักละ
อ้าวของแถม
แซ่บมา
น้องกระเบือชื่อหันเลย
นี่เสื้อกระเบืออีกทุกคนเลยนี่ น้ำจะนาง
ปิดแล้วก็หึงหึง กั้ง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 
น้ำน้อยก็ละได้
น้อยบ่
ตื่มน้ำไหม
มันตื่มกันจะ
คนมักสูดน้ำซ้ำ
วัน
สุกแล้วบ่
แซ่บเลยเฮ้ย
ปง
เอาผู้โบ้งเอาชอนเอาผู้มอหันง่าย
ปงก็มีเป็นแล้วป่ะนี่
เป็นละ
อ๋อ
อ่ะฮักนี่ก็ไม่ได้กินแล้ว
หมอโลด
มองจะทำล้อ
ๆหินล้อคือล้อ
เอ๊ะดังเลยช่วยช่วย
ตักแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
สองอันอยู่หันดึง
แกงกระแตชื่อหวายและชื่อชานแล้วก็ชื่อยอดกังแคน มากินข้าวเช้าน้ำกันมานี่ พร้อมแล้วเมนูเขาก็ได้
แซ่บนะ
ทักแล้วบ่ อำลำรถมาทุกคนกินข้าวน้ำกันมานี่พี่น้องป้องปลาย
ไม่ทันเลย แกงกระแตเชี่ยวชาญละ
โอ้
เป็นน้องแค่ละ
ตรงกับนี่โพสต์เลยแต่แอวก็ ชุดเก้าชุดเดิม ชุดมานก็มีมานอยู่
เป็นชุดจะประมาณเนาะ
นี่สุดมานสุดประมาณเลยบ่
ตัวกระชุดแดงนั่นเลยตัวเอาเลย
เพื่ออันนี้อันละบ้าน
ได้ไปเที่ยวไม่ได้
มาทุกคนกินข้าว แกงกระแตเชี่ยวชาญนะ เป็นยองแทนผู้แซ่บนะ กินนะ
เอาไหมใส่ไปเลยนะเพิ่มมักนะ
โอ้โหถึงที่มันไป
โอ้ใช้ไม่ได้เสีย
ต้มใส่ช้างไปเลยหน่อย
มันได้ก็ยังว่า ยานมันบ่ยาน
เห็นที่มันก็พอจะบละ
ที่อยู่มึง
ลบเชื่อว่าอันนั้นมันมาฮอตร้านประจำเนี่ยลงทางแกงเคยว้าวเนาะ
มันนั่นนะเจ้าพระเจ้าบทได้นำต่อ
มันขึ้นมาทางโคยงอกไม่บอก
คือเรื่องเสียงปุ๊อีกคืนนี้ <laughs> วัน เลยนะเลยนะ
หมูเลย
เรื่องหัวช้างมันเนาะยอดเลยนะ
น้อยถึงพังหรือว่าหมู หรือว่าสางเถอะ
เสียงขึ้นช้าง เสียงมอเตอร์ไซค์เอามาคิดไปคิดมาช้างมานี่
ยอดแล้ว
เดินทางนะไตเลย
หมูอะไรมันรุดนะครับ ตบเออคือหมูนั่น ถึงพังมึง
ทำกันเลยทุกคนเด้อ แกงกระเหาะแต่ คือสาร
คืนในการเลย เรื่องไปเลย ไปทำจันตำช้าง ไปโอ้ตำเยอะมีแม่งไปทั้งคืนหมื่นหมอกโค้งกัน เมียงไปเลยเลย
แล่นพังเลย
เนาะ
เยอะเลยมันไม่ใจโคมแต่โคม
ไปเหรอบ่ไม่ใจเลยจ้ะ
ใจมันเห็นเลย
ยังควรมาตามทันมันต้นไม้เลย หนึ่งวง
นี่มัน ทำเป็นผู้แลนบ่
แก้มก็ต้องเฮ็ดจะชงเฉยๆเอานะ
หวานกับขมเนาะเฮาเดียวโลด
ได้โอกาสแลนนี่เด้
ชานบัดขม ย่องแค้นบัดหวาน
มันแลนมาซึ่งคอยแก้เสื้อก่อน
ไปแล้วมันเลยสิ ทำเลยเลย
ได้เพิ่งแลนก็ได้อยู่นะ
หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ทางทีมงานก็ไปนำหมูทุกคนเลย ไปนำหมูที่หัวหน้าดอนเพิ่นยิงเมื่อวานนี้ ชวนบุคคลก็สิได้ไปหาเลาะ ที่ตั้งหะ แยกย้ายเดียวไปหา ได้หรือไม่ได้ก็ทารุ้นไปติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยทุกคนเลย ตอนนี้เราก็พร้อมลุยแล้ว มาอย่างทางโฮดเชยเลยทุกคนเลย ฝนฮีตลงแล้วเดี๋ยวนี้ มันจะพัดลูกหมูแต่ฝนตกละ นี่เราชนฝนซะก่อนทุกคนเลยเจ้าน้อยโอ้ฝนตก ไอ้เชิญมีอุ้มนี่นี่ ฉลามเนาะ ถ้าคนอื่นเจ้าน้อยก็วันนี้ไปต่ออีก หยาดฝนยังเอาไหมพี่น้องเอ้ย ยังไม่อยู่อยู่ฝนนะ เป๊ะหมด อุ้มก็ไม่ธรรมดาไอ้พวก บอลโชว์นะ นี่ก็ยังเป๊ะ ฝนมียุดก็ไปแห้งกว่าเก่าอีฝนก็ได้ โอ้ ฝน ตกอะไรรอใช่ปะ ฝนเงาไหมอยู่แต่ยังเป๊ะอยู่ทุกคนเลย ทุกคน รถใหม่อยู่เลยนี่ ฝนตกยาแล้วก็หอยประจาแล้วนี่ รถใหม่อยู่ เอาสีดำตัวเลย